น้องโรงเรียนอนุบาลวังม่วงขอเสียงปรบมือ
ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสระบุรีร่วมกับท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลพบุรี จัดกิจกรรมกระตุ้นการท่องเที่ยวกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบน ผ่านกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงกีฬา Sport Tourism for Upper Central Provincial สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสระบุรีกำหนดจัดกิจกรรมกระตุ้นการท่องเที่ยวกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบน ผ่านกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงกีฬา Sport Tourism for Upper Central Provincial ภายใต้โครงการยกระดับและพัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมเชิงนิเวศสุขภาพ และแหล่งท่องเที่ยวชุมชน บนพื้นฐานการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบ กิจกรรมหลักพัฒนารูปแบบความเชื่อมโยง สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสระบุรี นางสาวพัชรศรี สมบัติทวีพูน ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสระบุรี ได้ดำเนินการจัดงานแถลงข่าว ขึ้นณ The Bright Pool Villa and Campground อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรี ซึ่งได้รับเกียรติจากนายมหิทธร สุรบุญจรัส ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลพบุรี นายประกาศิต สารเสน นายอำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรี และนายชพงศ์อิสรัตน์ ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาป่าสักชลสิทธิ์ ได้กล่าวถึงความเชื่อมโยงของกลุ่มจังหวัดและความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดกิจกรรม การเตรียมพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยว และการมีส่วนร่วมของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่อำนวยความสะดวกให้ใช้พื้นที่จัดงาน โดยกิจกรรมกระตุ้นการท่องเที่ยวกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบน ผ่านเชิงกีฬา Sport Tourism for Upper Central Provincial ภายใต้โครงการยกระดับและพัฒนาการท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมเชิงนิเวศสุขภาพ และแหล่งท่องเที่ยวชุมชน จะจัดกิจกรรมปั่นจักรยานเทศกาลทุ่งทานตะวันบาน ในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2568 และกิจกรรมแข่งขันวิ่งฮาล์ฟมาราธอนเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ เชื่อมเส้นทางการท่องเที่ยวจังหวัดสระบุรีลพบุรี ในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2568 ณ ลานกิจกรรมหน้าพระพุทธรัตนมณี มหาบพิตรชลสิทธิ์มงคลชัย เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรี
เราก็เลยมีความคาดหวังว่าอยากกระตุ้นเศรษฐกิจในอำเภอวังม่วงในจังหวัดสระบุรีแล้ว
หลายหน่วยราชการนะครับที่วันนี้ที่ได้มา ฟังการแถลงข่าวนะครับรวมทั้งสื่อมวลชนนะครับเห็นว่ามาหลายสำนักนะครับวันนี้จริงๆแล้วท่านผู้ว่าท่านติดภารกิจนะครับท่านเลยมอบหมายให้ผม จ่ายใช้สอยเรามาไหว้พระทำบุญนะครับ ในเรื่องของการกีฬานั้นก็ ตอนนี้เนี่ยมันมีการเชื่อมโยงกันนะครับ เพราะว่าคนที่มาเล่นกีฬาเองเนี่ยก็ไม่ได้ว่ามากีฬาแล้วก็ไปไหนกลับเลยนะครับ ของเราจะมีการรองรับในเรื่องของการต้อนรับนะครับในการรับสมัครที่ทันสมัยขึ้นนะฮะ เป็นอย่างดีเลยนะครับ ในเรื่องของการความปลอดภัยนะครับโดยอย่างเช่นนี้แล้วก็อย่างเขื่อนเนี่ยนะฮะก็เส้นทางการ
ความพร้อมของพื้นที่นะครับ ซึ่งถ้าจะถามว่าพร้อมไหมตอบเลยว่ามากครับ มั่นใจเพราะว่า เหตุผลที่กล้าตอบเนี่ยเนื่องจากว่า เนี่ยท่านได้มีการเตรียมความพร้อมไว้อย่างดีมากจัดการได้อย่างเป็นระบบแล้วนะครับ ผมก็เพียงเข้ามาประสานต่อนะครับ เพื่อให้มันบรรลุเป้าหมายนะครับ ทีนี้ถามว่าที่เตรียมความพร้อมไว้เนี่ยนะครับ จะมีด้านไหนบ้าง ก็กำหนดไว้ 3 ด้านนะครับ ทางอำเภอวังม่วงนะครับ ก็กำหนดเป็น จุดเริ่มต้นของการจัดกิจกรรมแข่งขันเนี่ยนะครับ เริ่มจากองค์พระใหญ่นะครับ ผ่านเส้น ในการที่เขาจะเผยแพร่ผ่านทางโซเชียลอย่างที่ท่านท่องเที่ยวว่านะครับ ในส่วนที่2นะครับก็ความพร้อมด้านที่พัก
ป้องกันและบรรเทาอุทกภัยอย่างในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็ทำให้ ช่วยเหลือนะครับ พื้นที่ท้ายน้ำไม่ว่าจะเป็นสระบุรีลพบุรี แล้วก็ทางปทุมธานีไปถึงอยุธ
จะเป็น fun run ค่ะ 5 กิโลเมตร มินิมาราธอนค่ะ 10 กิโลเมตร แล้วก็ฮาล์ฟมาราธอน
อย่างที่ได้เรียนไว้เมื่อตอนแถลงข่าวนะครับ เราเน้น3ด้านในการเตรียมความพร้อมนะครับ ไม่ว่าด้านสถานที่เนี่ยก็ได้รับ ความอนุเคราะห์จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ด้านที่พัก อาหารร้านค้าเนี่ยก็ ส่วนราชการที่มีหน้าที่รับผิดชอบเนี่ยก็ให้ความร่วมมือในการจัดเตรียมความพร้อมนะครับ ในส่วนที่3เนี่ยด้านที่สำคัญคือความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเนี่ยก็ ทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรวังม่วงเนี่ยก็มีการ จัดเตรียมทำแผนความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าเส้นทางที่ใช้ในการแข่งขันเนี่ยมีระยะทาง ยาวพอสมควรนะครับ แล้วก็อยู่ในเส้นทางที่มีการสัญจรค่อนข้างหนาแน่นนะครับ ซึ่งท่านได้เตรียมความพร้อมไว้แล้ว เพราะฉะนั้น ถามว่าในการจัดกิจกรรมนี้พร้อมไหมอำเภอวังม่วงพร้อมครับ
ค่ะทางสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสระบุรีนะคะ ขอเป็นตัวแทนจังหวัดสระบุรี แล้วก็ชาวสระบุรี แล้วก็ชาวลพบุรีทุกคนนะคะ เชิญนักวิ่งแล้วก็นักปั่นจากทุกๆจังหวัดนะคะ มาวิ่งกันแล้วก็มาปั่นกันในวันที่ 25 นี้นะคะ ก็จะมีการปั่นก่อนนะคะ ก็จะมีผู้ร่วมกิจกรรมทั้งหมดเนี่ย 500 ท่านนะคะ แล้วก็ในวันที่ 26 เนี่ยจะมีผู้ร่วมวิ่งอะค่ะ ก็ทั้งหมด 1,500 คนแบ่งเป็น 3 ระยะนะคะ ระยะที่ 1 ก็คือ 5 กิโล ที่ 2 ก็คือ 10 กิโล แล้วก็ 21 กิโลค่ะ ที่พระใหญ่นะคะ บริเวณเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะ ขอเชิญผู้รักการออกกำลังกายนะคะ ทุกท่านมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ ภายในงานนะคะก็จะทุกท่านนะคะ ก็จะนอกจากมีสุขภาพที่ดีแล้วนะคะ เราก็ยังได้ ผ่านเส้นทางการวิ่งการปั่นที่สวยงาม ธรรมชาติที่สวยงามของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ แล้วก็ภายในบริเวณงานค่ะ ก็จะมีสินค้าของดีของฝากของที่ระลึกรวมถึงอาหารนะคะ ที่อร่อยอร่อยขึ้นชื่อของอำเภอวังม่วงมาจัดจำหน่ายด้วยค่ะ